แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าขั้นตอนการเพิ่มไลค์แฟนเพจเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ทำง่ายปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ใช้แค่เพียงลิงก์ Facebook เท่านั้นค่ะในการเพิ่มไลค์นอกจากนี้นะคะยังถูกต้องตามหลักของ Facebook 100% ก็คือหมายถึงถูกกฎ Facebook ค่ะ ดังนั้นนะคะไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนปลอดภัยแน่นอนค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์แฟนเพจใน Facebook กันค่ะ การปั๊มไลค์แฟนเพจ Facebook นะคะ เหมาะสำหรับทุกคนเลยที่มีแฟนเพจ Facebook เป็นของตนเองนั่นเอง แล้วก็วิธีทำนะคะแฟนเพจก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปติดตามพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบ
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็ไปกดเพิ่มเพื่อนกันก่อนเปิดโปรแกรม LINE ขึ้นมานะคะไปตรงเพิ่มเพื่อนค่ะจากนั้นนะคะก็พิมพ์ @ปั๊ม follow ค่ะใครพิมพ์ไม่เป็นก็ดูด้านซ้ายมือได้เลยนะคะอุ้มขึ้นให้ดูแล้วนะคะโอเคค่ะขั้นตอนนี้นะคะเราก็มาเริ่มคุยกับแอดมินได้เลยเนาะซึ่งการไลค์แฟนเพจ Facebook นะคะจะมีให้เราเลือก2แบบเนาะประเภทแรกนะคะจะเป็นบัญชีคนไทยล้วนประเภทที่2นะคะจะเป็นบัญชีคนต่างชาติวันนี้นะคะอุ้มขอเลือกบัญชีคนต่างชาติค่ะบัญชีคนต่างชาติก็คือหมายถึงเป็นคนต่างชาติมาไลค์เรานะคะถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นคนไทยมาไลค์เราค่ะและนี่ก็คือโปรไลค์แฟนเพจ Facebook ต่างชาตินะคะเพื่อนๆเริ่มต้นนะคะที่100ไลค์นะคะเพียง190บาทเท่านั้นนะคะไปจนถึง 20,000 ไลค์กันเลยทีเดียวในวันนี้นะคะอุ้มเลือกที่100ไลค์ค่ะเพื่อนๆพอเราเลือกราคาเรียบร้อยนะคะแอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราเนาะเป็นรูปภาพ QR code ค่ะเอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเองนะคะง่ายๆเลยเพื่อนๆก็แค่เซฟรูปภาพเนี้ยค่ะลงเครื่องนะจากนั้นก็นำภาพนี้นะคะไปเปิดในแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะโอนเงินเสร็จแล้วก็อย่าลืมแจ้งสลิปให้กับแอดมินนะคะขั้นตอนต่อไปอุ้มจะไปสอนวิธีการส่งลิงก์แฟนเพจของเราให้แอดมินค่ะเราไปดูกันเลยเริ่มจากไปที่หน้าเพจค่ะกดจุด3จุดนะคะจากนั้นนะคะเลื่อนลงล่างสุดค่ะเพื่อนๆจะเห็นคำว่า copy link นะคะกดตรงนี้เลยค่ะเท่านี้นะคะก็จะเป็นการคัดลอกลิงก์เสร็จเรียบร้อยค่ะให้เรานำลิงก์ที่ได้เนี่ยมาวางในแชทไลน์ส่งให้แอดมินแบบนี้เลยนะคะก่อนเริ่มงานนะคะแอดมินเนี่ยจะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะยอดเก่าของอุ้มเนี่ยมีอยู่ที่ 2.2 พันไลค์นะคะเราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยหลังจากนี้ค่ะ ยอดเริ่มนะคะมีอยู่ที่ 2.2K ไลค์หรือประมาณ 2,200 ไลค์นะคะเพื่อนๆอุ้มจะ refresh หน้าจอแบบ real time นะคะเพื่อนๆสังเกตยอดที่ขยับขึ้นได้เลยนะรอไม่นานนะคะเพื่อนๆตอนนี้นะคะยอดขยับไปที่ 2.3K ไลค์แล้วค่ะขึ้นไวมากๆเลยนะคะยอดแถมขึ้นเนียนๆนะคะไม่โป๊ะด้วยค่ะที่สำคัญนะคะเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูได้ด้วยนะว่าใครบ้างนะคะที่มากดไลค์เราหรือ follow เราเนาะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์แฟนเพจใน Facebook นะคะ จากในคลิปเนี่ยก็จะเห็นแล้วค่ะว่าคนมากดไลค์แฟนเพจของเราเพิ่มขึ้นจริงนะคะ สรุปแล้วร้านนี้ทำได้จริงค่ะ ไม่ขายฝันแน่นอน แถมยังใช้ระบบแบบพรีเมียมด้วยนะคะ ในการเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook ให้กับเราค่ะ หากคนไหนนะคะกำลังมองหาร้านที่ดี เชื่อถือได้นะคะทำแล้วได้ยอดจริงไม่โดนโกง อย่าพลาดร้านนี้เลยทุกคนเขามีชื่อว่าร้าน Follow ไทยนั่นเอง เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @ปั๊ม follow รายละเอียดตามด้านล่างเลยค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ในวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ